สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้เพชรพารวยก็มาอยู่บ้านอาจารย์แมวเด้อค่ะมาตามเลขความฝันเนาะค่ะเนาะว่าอาจารย์แมวเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิบอกแบบใดได้ตัวใดฝันแบบใดเด้อค่ะงวดเมื่อกี้เข้าเต็มๆเด้อค่ะอืมสามสี่เติมมื้อนี้เรามาตามเลขความฝันก่อนเนาะค่ะเนาะอ่ะมื้อนี่เอาเฉพาะเลขความฝันก่อนเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นสิฝันแบบใดเนาะค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยเด้อค่ะเลขความฝันอาจารย์แมวเด้อค่ะ คลิปนี้เด้อค่ะ มีอีกคลิปต่อไปเด้อค่ะ ตามตามเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามในเพจพารวยในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งคนละไลค์คนละแชร์ กดกระดิ่งด้วยเด้อเพื่อจะได้แจ้งเตือนเด้อค่ะ เด้อเข้ามาตามกันเลยนะคะเนาะไปเลยค่ะ
ก็ดีถ้าหาว่าลูกเต้าเล่าหลานอ่าเพิ่นก็ได้มาฮอดมาถึงเด้อ่าอย่าถือโทษโกรธเคืองเพิ่นอ่าเพิ่นอยากมาเยี่ยมยามถามข่าวอ่ามาฮอดบ้านฮอดเรือนอ่าพร้อมทั้งลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าผู้ข้าเองอ่าขอ
มืดตึ๊บเลย
อโหสิเด้อบัดนี้ครูบาอาจารย์ก็ดีมามื้อนี้มาหยังแหน่เกาะ
สวัสสวัสดีครับผม สวัสดีครับผมอาจารย์
ครับสวัสดีคร
ค่ะ
แมว
ับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมมาสิมาหาแนวทางให้
มาหยัง
เอฟ ซี แบบอาจารย์ แล้วก็แล้วก็งวดว่าหันเลขอาจารย์ที่ว่าไปนั่งอยู่หลักกิโลเนาะ
ลัก ครับ
โอ้สุดยอดเลยครับผม
เอ๊ะมันได้อยู่ติ
สี่สาม
สี่สาม
เขาสี่สาม
เข้าสี่สามเลยครับผม
เข้าสี่สามเนาะ
ครับ
ครับผม
งวดงวดนี้
ครับ
ก็คืองวดวันหนึ่งนี่ก็คันเว้าตามจริง
ครับผม
เออคือผมเองก็บ่บ่บ่ได้ว่าเจ้าของเก่งเดะ
ครับ
อืม
บ่ได้ว่าเจ้าของเก่ง
อืม
ครับผม
คือว่าผมเองเว้าซะง่ายๆหาบางคนเพิ่นมาเพิ่นก็เคยถามเดะ
ครับ
เออ อาจารย์เป็นร่างทรงบ่
<chuckles>
อืม
เออคือพ่อบ่ได้เป็นร่างทรง
ครับ
ครับ
คือพ่อเรียนธรรม
อืม
เรียนทางนี้โดยตรง
ครับผม
เว้ากันซะง่ายๆคือเรียนธรรมของพระพุทธเจ้า
อืม
อ๋อ
เออเฮ็ดหยังเราก็ใช้แต่วิชาเอา
ครับ
บ่ว่าแต่สิผีเข้าเจ้าสูนผีไร่ผีนาผีป่าผีดงหม้องใดเข็ดๆแข็งๆน่ะ
ครับ
ครับผม
ครับ
มักไปหมองหัน
อืม ไปเลย
อืม
อ๋อ
ท่องสามคำหักงาไม้ตีอ้อมหม้องมันอยู่โลด
อืม
อืม
หนีบ่ยัง
ครับ
อาบ่แม่นว่าร่างทรงคือเพิ่นเออที่นี่การเอาเลขเอาเบอร์ก็เว้ากันตรงๆเนาะ
ครับ
เออตัวนี้คือบัดหาลางเทื่อบัดหาพอเว้าอิหยังพลาดไปก็ขออโหสิ
ครับผม
ครับ
เออคือบ่ได้ว่าผู้ใดนั่นนะ
ครับ
ครับผม
คือการเอาเลขเอาเบอร์พอสิใช้ อ่าจิตวิญญาณที่หยังจั่งซี้เรียกเพิ่นเข้ามาถามมาสวมเอา เออเวลาคนมาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เจ็บไข้ได้ป่วยของเสีย
อืม
เมียหนีจั่งซี้
ครับ
รับขันดอกไม้ก็เชิญเพิ่นเข้าสวม
อืม
ถ้าเพิ่นบ่เข้าสวมก็บ่รู้พาเว้าเดะ
ครับ
ครับ
เออบ่รู้ว่าเขาอยู่ไสอันใดอยู่หม้องใดบ่รู้จั่งซี้
อืม
ครับ
เออเงินทองหายก็มาเบิ่งก็ได้คืนเดะ
ครับ
อ๋อ
เออก็ถือว่าบารมีของคุณครูบาอาจารย์นี่เพิ่นดีดอกเพิ่นนำช่วย
อืม
อืม
ช่วยได้อยู่
ครับ
มาที่นี่ถ้างวดวังหนึ่งนี่ก็ไปไปหลักกิโลมา
ครับ
ก็ถือว่าถ้าบ่เข้าล่างก็เข้าบนนั่นล่ะความมั่นใจเจ้าของเนาะ
อืม
อืม
บาดนี้นี่มาเลขออกวิทย์แล้ว มันมาเข้าฝันท่านนี่
อืม
มาเข้าฝันว่าคนอยู่นี่ทางอำเภอเมืองจันทน์นี่ เขาก็บ่เคยมาคู่ขี้ปานใดดอกเป็นหยังจั่งไปฝันเกี่ยวเขา
ครับผม อืม
ฝันเกี่ยวว่าเสื้อเขาก็บ่ใส่เขาเอาผ้าเขามาห่ออิหยังมาห่อบักใหญ่เลยบัดนี้มาฮอดสิไปไสไสว่าอยากไปเบิ่งหลักกิโลพาไปแหน่บ่เคยเห็นเขา
อ๋
อืม
อืม
อ ครับ
เออบัดนี้สิขึ้นรถเจ้าของบัดว่าไสเบิ่งได้ห่ออิหยังห่อข้าวต้มติอาจารย์แก้ออกมีแต่ข้าวต้ม
อืม
ได้กินของเขาเกือบเบิดห่อ
ครับ
อืม
อืม
บัดนี้นี่กินแล้วไปขึ้นรถขึ้นรถเขาพาไปไปรถนี่ไปบังเอิญไปจอดอยู่ในทางทางดำหม้องสิลงน่ะ
ครับผม
ปาดผู้เฒ่าถือไม้ออกมายืนหลัดเลย
อ๋อ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาบ่ให้เข้ามาแล้ว
ครับ
ครับ
เออมาจากไสเสื้อผ้าก็บ่ใส่ว่าซั่น
อืม
บาดที่นี่สังเกตว่าพอว่าเบิ่งเบิ่งให้ผมลองไปเว้าเบิ่งไปเว้า
ครับ
ได้ได้เลขเฮ็ดจั่งใดกูก็ให้มึงเขา
อืม
อืม
งวดนี้เฮ็ดจั่งใดพ่อบอกว่าหลักกิโลต้องต้องเพิ่งแท้
อ้อ
เออมั่นใจปานนั้นล่ะ
มั่นใจคักนะครับพ่อ
เออเพิ่นว่าจั่งใดก็สิว่าจั่งซั้นเพิ่นบอกว่าจัดไว้ให้อีกแล้ว
อ๋อ
แต่มานี่สิเปลี่ยนกันซั้นเดะบัดโตยายผู้หญิงนั่นสิให้เลขบนเองสามตัว
ยายเพิ่นคือยายมีบ่ครับ
ก็สิแม่น
เพิ่นสิให้เลขสามตัวเลย
เออ
อ๋อ ครับผม
บัดนี้สองคนนี่สิให้เป็นเลขล่าง
อืม ตาจั่นกับตาเซเนาะ
อืม
อ่า
อาจารย์ตาซีสิให้เป็นเลขล่าง
ตาจั่นตาเซสิให้เป็นเลขล่าง
ก็มีอยู่สามคนอยู่ในหั้นเนาะ
ยายมีสิให้
บาดนี้ก็เลยบอกว่าถ้าลูกเต้าเล่าหลานถ้าผู้ข้าเองสิมาขอนำสิมาเอานำนั่นต้องการสิได้หยังถ้าอยากได้อีหลีให้เฮ็ดหมาก
บน
ไปให้เพิ่นเด้อกับยาใบตองว่าซั่น
ครับ
ก็เลยพอดีคนทางนี้ ที่ฝันเกี่ยวเขานี่เขามามาส่วนอีหลี
แบตเบิด
เขาว่าเขาบ่เคยเห็นเขาอยากไป
ครับ
เออ ไปพาไปเบิ่งแหน่ก็เลยว่ามื้ออื่น ว่ามื้ออื่นได้สิไป
อืม
ถึงว่าบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ทันได้ขอเพิ่นก็สร้างว่าสิเอาคำที่เพิ่นขอมานั่นนะในนิมิตคำฝันนั่นไปให้เพิ่นซะก่อน
ครับ
ครับ
อืม
ครับผม
อ่า แต่ว่าเว้าเรื่องว่าเขาถือบ่ว่าแม่นเขาถือหลายเดะ
ครับ
อืม ครับผม
อืม
ผมไปตั้งศาลให้เขาก็ได้ตัวนี้
อืม
อืม
บ้านหนองกุง
บ้านหนองกุง
เนาะกรุงที่ผ่านมาที่ไปพ้อผมอยู่หั้นเนาะ
อ่า บ้านนี้คืนสุดท้ายคืนสิออกบ้าน บ้านไอ้นี่หยังล่ะบ้านสร้างแจ๋เขามาเอาผมไปเลย
ครับ
ไปฮอดนั่นสามทุ่มกว่าเกือบสี่ทุ่มไปเฮ็ดให้เขาอยู่หั่น
อืม
อืม
เขาโทรมาบอกเขาก็ได้อยู่ดอกหักได้กันบ่หนัก
อืม
ครับผม
เออ ไปเล่นบนหลาย
ได้ตัวเดียวกันกับอยู่หลักกิโลเลยบ่ติครับ
ได้ตัวเดียวกัน
อืม
ก็สิถูกหลายอยู่ตั่วงวดที่ผ่านมาเนาะ
ถือหลายอยู่อยู่ทั้งทั้งแถบนี้ก็ถือกันหลายอยู่
ลูกศิษย์ลูกหา ลูกเต้าเหล่าหลาน
อืม
คันผู้ใดเขาติดตามเนาะ
ถูก
เออ
เขาบอกเขาเบิ่งแต่คนสุรินทร์ทีวี
มันสิได้ทั้งตำบลเลยบ่ครับนี่
ร้านค้าเขาเบิ่ง
ดังอยู่เดะครับ
เขาแต่ว่ามันก็บ่ทันได้กันหนักหั้นนะ
เบิ่งเขาเจ้า
อืม
เออพ่อก็เลยบอกเขาว่า มันก็บ่เป็นหยังดอกได้คนเล็กคนน้อยก็ยังดีอยู่
เห็นแล้วบ่
อืม
เออ มันก็ยังอีกไว้จักมื้อเดี๋ยวมันก็ออกอีกก็ได้ซื้ออีกอยู่ดอก
ครับ
อืม
แต่ว่าบัดนี้มันเป็นจั่งซี้เด้อตาม
<laughs>
ครับ
ตามมาในนิมิตความฝันพ่อ
ครับผม
เออตัวนี้ก็บ่ได้ว่าเว้าเจ้าของย้องเจ้าของนะ
อืม
ครับ
คือเว้าเรื่องว่าจั่งซี้โทษก็บ่ได้ว่าเจ้าของเก่งบ่ได้โอ้อวดอิหยัง
อืม
ที่อาจารย์ อาจารย์ที่พ่อเรียนมาเนี่ย
ครับ
ถ้ามันมีบรรดาอาจารย์ทั้งหลายมาออกเลขใกล้ๆนะบ่ว่าแต่ตำบลนี้หรือสักโลกานี่ซะ
ครับ
อย่าสุมาเว้าให้ได้ยินเด้ออกก็ออกเงียบๆไปซะ
อืม
อืม
คันสิมาออกว่าได้งวดหนึ่งสองงวดนี่โอ้ยเราเราบอกว่า อยากให้ปล่อยใส่โลด
ครับ
นี่เราก็ให้บ่หลายโตคือเขา
อืม
อืม
เออ คือล่างกับบน
ครับ
ถือก็ถือบ่ถือก็คือบ่บ่ได้เสียเงินหลายนั่นนะ
อืม
ครับ
อืมครับผม
เออมันเป็นจั่งซั้น
ครับ
อืม
มันก็เพิ่งได้มาอยู่มื้อนี้เดะ
อืม ครับ
มื้อวานนี่ก็เขามารับไปยโส
อืม
ครับผม
มื้อก่อนก่อนนั่นก็เขาเอาไปคำเขื่อนแก้วพู้น
อืม
อืม
ไปเบิ่งคนป่วยดอกตอนนั้น
อืม
อืม
แถวนั้นเขารู้จักหลายเดี๋ยวนี้เขามาเอา
ครับ
ไปเฮ็ดให้พวกลูกเมียเขาหนีแหน่
ครับ
ก็พวกเขาสิยกบ้านยกเรือนพวกเขาค้าขายเปิดร้านใหม่จั่งซี้เขาก็มา
อืม
ครับ
ให้ไปเจิมบ้านเจิมหยังให้เขา
ครับ
อืม
เออถ้าไปทางคำเขื่อนแก้วนี่จอดรถได้ลงไปเลยหมู่บ้านสายๆเลาะตลาดสดทางหัวนอนเนี่ยไปถามเลยรู้จักจารย์แมวบ่ซั่นรู้หมดบ่อึดตายดอก
ครับ รู้เบิดเลย
อืม
อืม
เออขึ้นไปสาย ออกจากนั้นก็พุ่นละฮอดอำเภอตะการพืชผลฮอดศรีเมืองใหม่รู้พอหลาย
อืมครับ
ครับผม
รู้หลายแถว
อือมันคือเงา ๆ จั่งซี้ล่ะ
แต่ว่าอีกอย่างหนึ่ง
ยับไปอีกเบิ่ง
เงาคือกัน
มันเงา
คันสิให้พ่อเว้า
เงาคือกัน
อืมได้อยู่
ว่า เออจั่งซั้นจั่งซี้คือเขาบ่เว้ากันง่ายง่ายคือกับเพิ่นนี่ก็เคยเห็นกันมาโดน
ครับ
เพราะว่าพ่อเป็นคนเว้าบ่ค่อยค่อยเก่ง
ครับ
อืม
ครับผม
อืมบ่เว้าหลายคือเขาคือว่าหม้องใดเพิ่นรู้จักเพิ่นมาเอาไป
ครับ
แต่ว่างวดนี้เฮ็ดจั่งใดก็ได้
ครับ
ได้อีก
งวดนี้บ่ครับ
งวดสิฮอดเนี่ย
หนึ่ง มีนา
เออ
เจ็ด
บอกว่าถ้าซื้อหยังก็ได้
ครับ
เด้อเอออย่าถิ่มห้าเด้
อืม
อืม
วันนี้ห้ามาร้อยเปอร์เซ็นต์
ห้า
อืม
ครับ
อ๋อ
เออมาแท้อีหลีในใจพอพออยากบอกไปพุ่นซ้ำพุ่นล่ะแต่ว่าบ่บอกดอก
อืม
อืม
เอาส่ำนั้นซะก่อน
ครับ
อืม
อย่าเพิ่งมั่นใจแรงอย่าเพิ่งไปฟันธงมันบ่บ่ใกล้เข้าท่า
อืม
<laughs> ให้ฮอดมื้อมันจั่งก่อนจั่งเอาโตคักๆมัน
ครับ
แต่ว่าจั่งใดก็ห้า
เออ หามา
มาแท้ แต่ มาแท้แน่นอนบ่พ่อ
อย่าถิ่มเป็นเด็ดขาด
อย่าถิ่ม
อืม
จั่งใดก็มา
ครับผม
เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็เพิ่นก็มาย้ำอีกอะ
อืม
มาบัดนี้เอารถมาให้อีก
อืม
อืม
มาเพิ่นมากับว่าถามเพิ่นว่าอ้าวลูกชายบ่คืออ้วนอ้วนบ่หลานเป็นผู้ชายเอารถมาให้อีพ่อเด้อเอาซะรถคันนี้รถถึงมันสิเก่าก็เครื่องมันยังดีอยู่
ครับ
อืม
เออจำไว้แหน่ล่ะบัดห่าไปจอดไว้ไสหม้องใดมันจะได้เอาถูกรถเจ้าของ
ครับ
หมายเลขทะเบียนมันนั่นเจ้าของก็ไปยืนลูบขี้ฝุ่นออกจากทะเบียนรถย้านมันบ่ชัด
ครับ
อืม
ลูบไปลูบมามันก็ชัดจ้ะ
โอ
อืม <chuckles> เป็นเลขหยังล่ะครับ
้
ฮะ
เห็น เห็นชัดเจนเลยครับ
เป็นเลขหยังครับ
อาจจะเป็นเลขห้าล่ะ
ห้ายัง
เลขห้า
อา
คือเก่า
มันก็รู้หมดนั่นล่ะ
ครับ
ครับ
เออแต่เพิ่นหั้นบอกว่าอย่าถิ่มนะห้า
ครับ
ยี่สิบห้า
เออแต่ว่ามันก็เห็นหมดซุโตเพราะว่าป้ายทะเบียนรถมันสิมีสี่โตเนาะ
ครับ
ครับผม
เออเพิ่นก็ย้ำตั้งแต่ว่าอย่าลืมห้า
ห้ามันอยู่หลักใดครับอาจารย์
ก็สิอยู่หลักร้อยหรือหลักสิบเพิ่นก็บ่ว่านั่นแหม
อืม
อ๋อ
เออก็เพียงแต่ว่าบัดบัดสิไป อย่าลืมเอาเอาหมากไปให้
อืม
เอาหมากกับอยากได้ยาไปกรอก
ครับ
ครับ
บัดทีนี้ พ่อเองก็ว่าสิไปเดะมื้ออื่นบ่อยากให้เสียคำเว้าอะนะ ก็ว่าสิเอาไปวางให้เพิ่นนั่นล่ะ
อืม
หลักกิโลครับ
ไปแล้วก็ สิได้สิกลับหั้นน่ะ เออ
สิไปมื้อ
เอาว่ามื้ออื่น
อืม
มื้ออื่น
สิได้ไปบ่
เก้า
เพราะว่าก็บ่มีรถ
เวลาประมาณ
ก็เว้ากับเพิ่นบอกเจ้าของรถเพิ่นไว้หั้นล่ะ เพิ่นมาจากเลื่อยไม้ก็เลยว่า มื้ออื่นนี่ว่าสิพาเอาหมากไปให้เพิ่นเด้อ
อืม อืม
เพิ่นก็เลยว่าสิไปเช้าปานใดก็บอกว่าสิไปส่งหลานกลับจากโรงเรียนแล้ว
อืมเก้าโมง
อ๋อ
อา
เก้าโมง
ก็จั่งสิได้ไปฮอด
ช่วงช่วงเช้าบ่ครับ เป็นช่วงเช้า
ก็ว่าช่วงเช้า
อ๋อ
อืม
ได้อยู่ดอกได้อีกงวดนี้
ได้แท้
อืม
เออได้
อืม งวดนี้ได้อีก
ได้อยู่คันเป็นจั่งซี้ได้ครับ
อืม
อืม เพราะว่า เพิ่นว่าจั่งใดมื้อมื้อเข้ามาเข้าฝันทีแรกที่ว่ามาขอหมากนั่น
ครับ
เพิ่นบอกว่าเออถ้าไปแบบนี้ดีแล้ว เงียบเงียบไปเลยมึงน่ะ
ครับ
พู้นน่ะบ่พ่อบ่เคยเห็นผีหม้องใดสิมาเว้ากูมึงเดะ
อืม
อืม
เข้ามาเพิ่นสิเอามือมาส่วนคางเลย
ครับ
แหงนไว้จั่งซี้
ครับ
อืม
เอามือตบหัวเฉยเลย
อา
ครับ อือ ใดล่ะ
เก่งเติบ
อืม
อา
อันนี้เพิ่นบอกว่าถ้าไปเงียบเงียบมันจะได้
ครับผม
อ่างวดนี้จั่งใดก็ได้
คือเสามันแสงผม
ได้ก็ได้อยู่
เด้อ
ครับ
แต่มานี้พอ ที่เว้าตามเพิ่นมานิมิตคำขวัญ
ครับผม
เพิ่นบอกว่าหลักกิโลหมู่เจ้านี่ มันเงียบเหงาไป
อืม
เงียบอีหลี
อ๋อ
เออคนสิได้มาอีกเดะ
ครับ คน
อืม
เด้อ
สิหลั่งมาอีก
อา
คนสิหลั่งมาอีกแบบบรรยากาศเก่าเก่าสิกลับมาแม่นบ่ครับพ่อ
สิหลั่งมาอีก สิกลับมา
อ๋อ
แต่ว่ามันมีอยู่เพิ่นเว้าอยู่คำหนึ่งตัวนี้
ครับ
แต่ตัวนี้มันก็ คันเราเว้าไป ก็เว้าให้ฟังก็ย้านบ่ย้านย้านบ่เชื่อพ่อนั่นนะ
ครับ
คือในในคำขวัญเนาะคือว่าเรานิมิตคำขวัญ
อืม
เพิ่นว่าจั่งใดตัวนี้ เว้ากันแบบเบิดๆเดะ
ครับ
เราก็บ่ได้ว่าสิไป จั่งซั้นจั่งซี้หรือว่าสิไปถือว่าเป็นโตเด่นโตดีอยู่หั้นพ่อบ่เอา
อืม
แบบนั้นบ่เอาแต่ว่าตัวนี้ ผู้ที่มานำกันนั่น คนที่นุ่งโจงกระเบน เอาผ้าแดงๆมัดหัวมาน่ะเพิ่นบอกว่า ผู้อื่นไปเอา
อืม
ให้อยู่บ่เกินแต่งวดหนึ่ง
ครับ
เออ อาจารย์แมวไปเอานี่เขาว่าจั่งซี้เขาเขาเขาถามกันเดะ
ครับ
เออว่าขึ้นเขาพาขึ้นไปเทิงเรือนเขา เอาน้ำมาให้กินโอ๊ยน้ำก็น้ำผีเนาะ มันก็ออกสีขาวๆในคำในคำฝันหูเมียขึ้นสิฮากบัดนี้
อืม ครับ
อืม
บาดนี้เขาปรึกษากันน่ะนะ เขาถามคนใหญ่ๆน่ะเขาว่าสิให้เลาบ่สิช่วยเหลือเขาบ่
อืม
เออลิตนเขา
อืม
เจ้าของนั่นว่าได้ได้ไปนั่งคุกเข่าลงกราบเขาพู้นแหม
อืม
ครับ
ว่าช่วยแหน่เบิ่งเรือนชานบ้านช่องผมก็บ่ทันมีนำเขาอิหยังก็ขาดๆเขินๆอยู่
ครับ
เออช่วยเหลือแหน่พอให้ญาติพี่น้องเพิ่นได้เงินได้ทอง เขาก็ว่าสิสิช่วยมันบ่ล่ะว่าเขาถามกันช่วยว่าซั้นในคำฝันใด
อืม ครับ
เออหลังจากหั้นมาก็เนี่ยได้สองมื้อมานี่ก็ยังบ่ทันได้ฝันมีหยังดอก
<chuckles>
แต่ว่าเว้าเรื่องเฮ็ดเลขนี่มันมันคือการเอาเลขเอาเบอร์มันก็ก็จักสิว่าจั่งใดล่ะห่าบางอาจารย์เพิ่นก็ย่างไปย่างมาเพิ่นก็ได้หั้นล่ะเลขเบอร์เออแต่พ่อเองนั่นเราพยายามไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาตั้งแต่สองทุ่มจนฮอดตีหนึ่งตีสองก็ยังบ่ทันเห็นตัวใดมันสิดีตัวใดมันสิออกเดะอือพยายามเอา
งวดนี้บ่ อืม
คนเราเนี่ยคันมันมันคันเราเฮ็ดได้ถือได้ปฏิบัติได้มันมันบารมีเรามันก็เกิดหั้นน่ะ
ครับ
เออเฮ็ดหยังมันก็ต้องเห็นนั่นล่ะอือบัดทีนี้งวดนี้เพิ่นก็บอกว่าคนสิไหลมาคัก
มาหลายกว่าเก่า
งวดนี้
เออหลักกิโล
งวดนี้หลักกิโลคนสิไหลมาเลย
ถ้าฟัง เออถ้าฟังเบิ่งเด้อมัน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 สิแม่นคือในคำฝันบ่เพราะว่าเพิ่นว่าจั่งซั้น
ครับ ครับ อืม
เพิ่นมาปรึกษากันกับคนนุ่งโจงกระเบนใหญ่ๆกว่าหมู่นั่น
ครับ
ว่าสิช่วยเหลือเขาบ่เพิ่นก็ว่าสิช่วยเหลือหลิตนเขาเออ
อืม
อืม
ให้เขาไปเพิ่นว่าจั่งซั้น
จากหลักกิโลนี่สิ
สิช่วยเหลือ
สิได้กลับมาฮือฮาคือเก่า
กลับมาเฮ็ดจั่งใดหมู่เจ้าก็
แม่น
ครับผม
คนสิได้แน่นคือช่วงว่าหั้น
อืม
ครับ
อือเชื่อพ่อนี่
อืม
พ่อมานั่งอยู่เพียบ่แม่นว่าพ่อปล่อยถิ้มเดะพ่อก็พยายามนั่งนั่งเพ่งไปให้หมดเพ่ง
อืม
ก็บ่แม่นว่าสิเพ่งไปจนหมดซุอาจารย์ดอกอาจารย์ใดเขาดีเขาเด่นเขาเด่นแล้วก็บ่ต้องไปอันนี้นำเขา
อืม
ครับ
เออเราก็เอาแต่หม้องนี้หม้องนี้บ่เคยถิ้มคิดลิตนตายา
อืม ครับ
เออลิตนจั่งหมู่เพิ่นเนี่ยลิตน
ครับอาจารย์
อือว่ามันเป็นหยังจั่งเงียบเหงาไปอ่าทีนี้มันก็รู้แล้วล่ะอันใดที่มันสิเกิดแบบใดพ่อก็รู้อยู่
อืม
เออนั่งได้เราเพ่งกระแสจิตไปเราก็รู้คือกัน
อืม ครับ
อืมแต่ว่ามื้อไปมื้ออื่นอาจสิเอาไปนำอยู่ดอกสิเฮ็ดไปเอาเฮ็ดให้ สิให้คนมันได้เข้ามาแน่นอีก
อืม
หลักกิโล มันสิเป็นจั่งใด แต่ว่าบัดนี้เด้อเพิ่นเอามือไปกวาดขี้ดิน
ครับ
กวาดกวาดแล้วเพิ่นเอามือไปตบตบสามเที่ยบัด
อืม
เอ้าคือไปเฮ็ดจั่งซั้นคันบ่เฮ็ดไว้จั่งซั้นย้านผู้อื่นมาเอาก่อน
อืม
ย้านเขามาเอาก่อนมัน
อืม มันกวดเพิ่นสิให้เลข
เพิ่นเพิ่นสิเปิดเพิ่นว่ามันเป็นกุเลขเพิ่นอยู่ในหั้น
อืม
เออเลขตัวใดงวดใดมันสิออกมันอยู่ในหั้น
อืม
อืม
เพิ่นว่าจั่งซั้น
คือสรุปแล้วอาจารย์แมวสิเปิดอีกเทื่อหนึ่งคือมื้อใดครับ ไปเปิดเลขจั่งซี้ครับนะครับ
ก็มันมันในใจผมเองนั่นที่ว่ามันมานิมิตคำขวัญนั่นเพิ่นอยากได้คำหมาก
อืม ต้องไปให้เพิ่นก่อน
คำหมากบัดนี้กับเพิ่นขอยายาใบตองเพิ่นก็เฮ็ดให้เบิ่งอย่างได้กอกบักใหญ่เลยเอา
ครับ
อืม
ไปให้เพิ่นให้ได้แหน่
ครับ
เออบัดนี้มันก็บังเอิญกับผู้ผู้ที่ผมฝันเกี่ยวนี่เพิ่นมาหาผมอีหลีเมื่อวาน
ครับ
ครับ
ห่อข้าวต้มมาบ่แม่นน้อยๆบ่ทันได้ไปฮอดพู้นซ้ำกินของเขาหมด
อืม ครับ
ครับ
พ่อเองพ่อมั่นใจ
ครับ
เลขงวดนี้ผู้ใดถิ้มหาบ่ได้เดะ
ครับ
อืม
เออหามาแน่นอน
ทิ่มหาบ่ว่าได้หามาแน่นอน ครับ
อ๋อ แน่นอน
เดี๋ยวใกล้ๆมื้อค่อยเผยออกมาอีกหน่อยหนึ่ง
อะฮะ
เออจั่งค่อยว่ากันอีกเนาะ
จั่งค่อยว่ากันอีกครับ
แล้วค่อยว่ากันอีกครับผม
แต่ปกติเองพ่อนี่เว้าซื่อๆซะ
ครับ
ก็เคยเว้าอยู่ดอกจั่งไปเรียนมาเนี่ยครูบาอาจารย์เพิ่นก็เคยบอกอยู่
ครับ
ให้เลขให้เบอร์บ่ว่าแต่สิไปแต่งเลขแต่งหวยคือกัน
ครับ
ปกติมันเหลืออยู่สองมื้อสามมื้อสิออกจั่งซี้เพิ่นบ่อยากให้พ่อบอกคนบ่อยากให้ปล่อยดอก
อืม
อ่ามันจ้อเดี๋ยวเขาสิว่าเอาเลขเขามาออก
ครับ
อืม
เออถ้าเลขเราได้ไปก่อนเขาซะเขามา
อืม
ตำกับเลขเราเนี่ย
อืม
ยกมือนำครับ
แม่น
มันมาตรงกันดีแหละมันออกพี่น้องสิได้เงินได้ทองเนาะ
อืมๆ
ครับ
เออมันดี
ถ้าเราปล่อยช้าเดี๋ยวสิหาว่าเอาเลขเพิ่นมาอีก
เอองวดก่อนก็บอกให้ทางนี้โทรมาอยู่เดะแต่บ่โทรถ้าโทรมาหลักกิโลก็สิเป็นของหมู่เจ้า
ครับ อืม
ก็สิเป็นสองงวดตรงเลย
ครับ
ตรงเป๊ะเลยเดะ
อืม ครับ
ถ้าบ่มีคนโทรมา
ครับ หลง
บัดนี้มื้อวานนี่มันมาบังเอิญเห็นอยู่ในข้างรถคันที่เขาว่าเอามาให้นี่
อืม
ก็บอกให้หมู่เพิ่นลองไปซื้อเบิ่งเด้อ
อืม ครับ
ซื้อเลขอิหยังล่ะเขาว่าเลขลาวบ่อือไปซื้อเบิ่งไปซื้อเอาเก้าสามบ่
อืม
เก้าสาม
ยายในเรือนเองเลาว่าข้อยซื้อได้บ่เออเจ้าไปลองเบิ่งเด้อจักตัวละห้าละหยังไป
อืม
ไปซื้อได้อีหลีตั่วล่ะ
อืม
แล้วเราก็ได้นำเขาไปห้าบาท
อืม
<laughs> อยู่ร้านค้าเขาก็ได้สิบบาท เพราะว่ามัน โอ้ ออกอีหลีเดะ มันยามมันมันยามมันสิแม่นก็แม่นแม่นเดะครับ หลักกิโลเนี่ย
อืม
ฟังพ่อสิเว้าให้ฟัง ถ้าแม่นว่ามันสิกลับมาฮือฮาขึ้นมาอีก ก็คือถิ้มช่วงจั่งซี้ล่ะ คนสิเงียบเงียบจั่งซี้
ครับ
ได้เฮ็ดจั่งใดก็ได้เลย
อืม
อ่า เพราะว่าอยู่หั้นเพิ่นบอกว่า โอ้ย ห่าบางครั้งบางเที่ยก็จักอันใดเป็นอันใด
เขียนให้แดงๆงามๆบ่พ่อ
มามื้อนี้ก็ซะสิบ่ให้เป็นการเสียเที่ยว
น่ะ
อ่ะ
อืม <laughs>
เห็นบ่ บอกแล้วบ่เชื่อ
ครับ
สาธุ สาธุเด้อนะครับ
อ้าวไผล่ะอยู่ข้างหลัง โอ้ยคิดว่าแต่ไผตกใจเบิด
โอ้ย อ่ะนะครับท่านผู้ชมนะครับผม
อ่ะ
ก่อนจะทิ้งท้ายนะครับผมอาจารย์จะให้ตัวเลข
มา ครับ สิเขียนให้เลยไปเลยเนาะเขียนให้ไปเลยจะได้กัน
ครับผม มาบ่เสียเที่ยว
มาบ่เสียเที่ยว
ฝาก เอฟ
โต
นะครับ
ซีเป็นแนวทาง
แดงจึ่งครึ่งเพิ่นว่า
นะครับผมให้เอฟซีเป็นแนวทาง
เฮ็ดให้เป็นโตแดงจึ่งครึ่งเลยนะครับสิได้ตัวใด
เป็นออเดิร์ฟก่อน
ครับ
ออเดิร์ฟ
อ่ะ เขียนให้เลย
อาจารย์อดบ่ได้ว่าบ้าให้ไปก่อนว่าอาจารย์เนาะครับผมอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้มีโชคมีลาภนะครับผมด้วย
เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา
แม่นครับผมมาฮอดมาถึงอาจารย์ฮอดบ้านฮอดซอง
ครับ เดี๋ยวมื้อ
สิบ่ให้ก็จะ
ครับ
มาฮอด
ว่าจั่งใดเพราะว่าเอฟซีเรา
บ่ให้จักสิว่าจั่งใดอาจารย์ว่า
ครับ
ตั้งหน้าตั้งตารอซะเหลือเกิน
รอรอคอยอาจารย์แมวนะครับผม
แม่น
เดี๋ยวมื้ออื่นไปหลักกิโลสิตรงกันกับเลขนี้บ่กะเดี๋ยวถ้าเบิ่งต้องรอลุ้น
อ่าแต่ ถ้าลุ้นถ้าลุ้นนำกัน
อ่ะรอลุ้นด้วยกันนะครับคุณผู้ชม
ให้เฮ็ดได้บ่มื้ออื่นนี่ <laughs> เพื่อบ่การเสียเที่ยว <laughs> เนาะ
เอาเลยแล้ว ลำเลยแล้ว เพราะว่าเราก็สิลงให้ลง
อืม แม่น
มื้ออื่นลงเลย
เอาเลยเนาะมื้ออื่นเนาะ
ลงหลักกิโลเลยครับ
คืองวดนี้เด้อ
ครับ
ครับผม
พ่อบ่ได้บอกตัวเดียวเดะ
ครับ
อืม
ถ้าคือคำมั่นใจให้ไปเลย
ครับ
ครับผม
ครับ
ต่องวดไปซะ
ต่องวด
เออผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ช่าง
ครับ
ครับ
อ่า คือมันได้จั่งใดพ่อก็สิให้ไปจั่งซั้นล่ะ
ครับ
ครับ ครับ
ครับ
เออ บอกว่าเฮ็ดจั่งใดได้เงิน
อืม
ได้แท้แน่นอน
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
คือเฉลยออกมาแล้ว โอ้เลขงาม
โอ้
หก
ตัวนี้
ห้าสอง
หกห้าสองกับ
ครับ
แล้วสองสี่
สองสี่
ครับ
มาละเพียงนะครับ
หกห้าสองกับสองสี่
หกห้าสองกับสองสี่
โอ้ เลขงามนำเด้นี่
บ้านเลขที่ผมจะตอนนี้
หกห้าสองกับสองสี่
เออ คือเล่นได้
เล่นได้เลย อืม
หกห้าสอง สองสี่เด้อค่ะ
ค่ะ
อ่า เอาเลย
ครับ เมียนเลย
เมี้ยน
อาจารย์หันมาพี่นะครับ
หาลัก หาลอตเตอรี่
มันเหลื่อม
อืม ไปหาไว้ก่อนเดี๋ยวมันสิ
เอาไว้ก่อน
อั้น
อืม
หกห้าสองกับสองสี่นะครับผม เอฟ ซี
อ่ะ แคปไว้เลยนะครับ อันนี้คือปล่อยเลยบ่ให้เสียเวลาเพิ่นว่า
อ่าทีนี้ เบิ่งให้ดี
อืม
ดีบ่ดีมันสิดึงตัวนี้ลงมานี่
อืม
เออ เอามาไว้นี่อีก
อืม
เป็นสองสอง
สองสองสี่ก็ได้
สองสองสี่
สองสองสี่ก็ได้
เลขน่ะ เฮ็ดจั่งใด
อืม สองสองสี่
ก็หนีอย่างนี้บ่ได้ก็ดึงอย่างนี้ขึ้นมาก็เตะเข้าห่อยาเลย
ครับ
อืม
ดึงอย่างนี้ลงมาก็เข้านี่เป๊ะเลย
ครับ
<laughs>
ครับอ่ะนะครับสำหรับเลขอาจารย์แมวนะครับ ปล่อยต่องวดนะครับคุณผู้ชมเลขความฝันเลขความฝัน
อ่าเอาต่องวดไปเลย อ่า
อืม
หกห้าสองแล้วก็สองสี่นะครับท่านผู้ชม
ต่องวดไปเลยเนาะ
นี่แหละที่เพิ่นมีเอ่อนิมิตคำขวัญที่เขาเอารถมาให้
สองหาง
ครับอ่ะโอเค
อืม
ขอบคุณหลายครับผม
อาจารย์
ว่าสิบ่บอกก็อดบ่ได้เนาะ
มันอดบ่ได้ดอก
ครับ
บ่ได้บ่ได้
อดบ่ได้นะครับท่านผู้ชม
อ่า เออก็ได้เท่านี้เด้อ
ครับผม
อ่าพิจารณาเอา
ครับ
อ่า นี่นี่ก็ให้ทุกคนนี่ล่ะเพราะว่า
บ่หลายเนาะครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
อ่าขอให้คุณครูบาอาจารย์ก็ดี อ่านำไปช่วยเหลือลูกเต้าเหล่าหลานเด้
ครับ
อ่าเพิ่นเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้คุณครูบาอาจารย์นำปกปักรักษา
ขอให้ เอฟ ซีทุกท่าน
ครับ
อ่าดูแลลูกเต้าเหล่าหลานบ่ว่าสิเป็นทาง
ขอให้ผู้ชมทุกท่าน
เอฟซี
โชคดี
ครับ
อ่าเพิ่นถ้าไปทำมาหากินหรือว่าไปค้าไปขายไปหาเงินหาทอง
มีเงิน มีทอง ตลอดปี
ครับ
อ่าเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้คุณครูบาอาจารย์อ่าบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งครูบาใหญ่ก็ดีพร้อมทั้งหลวงปู่ก็ดี
ครับ
อ่านำไปปกปักรักษาเพิ่นเด้บัดนี้เฮ็ดหยังลงไปก็จะให้ขาดให้เขินอ่าทางด้านทรัพย์สินเงินทองก็ให้เพิ่นไหลมาเทมาเด้อบัดนี้คุณครูบาอาจารย์ก็ดีนำไปดูแลลูกเต้าเหล่าหลานเด้อ่าเดินทางไปไสมาไสสิ่งใดที่มันบ่ดับบ่ดีอย่าให้ไปแตะต้องเลือดเนื้อร่างกายของลูกเต้าเหล่าหลานอ่าให้เจริญเจริญให้มีแต่โชคแต่ชัยเด้อบัดนี้ให้รวยรวยสุขคนสุขคนอ่าให้หายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยหายเสนียดจังไร เอาแต่สิ่งใดที่มันดีๆเข้ามาอยู่ในเลือดเนื้อร่างกายของเพิ่นเอาให้รวยๆสุขคนสุขคนเด้อบัดนี้เอา
สา
สาธุสาธุสาธ
ธุสาธุ สาธุ
ุ